ตืดตืดตืดจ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 ืดสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโฟกซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม PK XD เดี๋ยวผมจะทำ challenge รีวิวสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวหยุดเต้นก่อน โอเค เราก็ไปเล่นกันเลย ไปเจอกันในบ้าน โอเคไหมท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวมือโดนกล้องนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย นี่เราก็เข้ามาในบ้านแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวไปกันไปดูกัน นี่สัตว์เลี้ยงใหม่คือ ดี เจ Rex นี่ตอนขี่ปุ๊บมันจะร้องรอ รอ นี่ไง นี่ไงก็ประมาณนี้ โอเค นี่แหละรีวิวสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวไปหาเกมเล่นดีกว่านะครับท่านผู้ชม <coughs> แป๊บนึงนั่งเราต้อง เราต้องเข้าไปในเกม ทุกคนผมว่ามันเดินนานนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นก่อนนะกัน ไปเลย นี่ฮะผมก็มาอยู่บนด่านฟ้าแล้วปะเริ่มเกมกันเลยไป อันนี้เป็นกระโดดอย่างเดียวนะฮึบอ่าอย่างนี้เห็นไหมลงลงลง ปึ๊บอันนี้มันจะเด้งให้เราเองเห็นไหมเราต้องตามลูกศรตรงนี้ไป เห็นไหมมันมีวงให้เข้าเห็นไหมนั่นอะสีเขียวๆอ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปที่นั่นนะครับโอเค อืมนี่ไงกันจะเข้าวงแล้ววูบโอเค อึบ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 เออนั่นแหละอึบชึบโอเคไป ไป ไป โอ้โห easy อ่ะท่านผู้ชมว่าไหม เกมนี้ผมเคยเล่นมาแล้วผมแต่ผมยังไม่ได้ลงคลิปนะครับ นี่แหละผมกำลังจะทำลงคลิปให้เพื่อนๆดู และทุกคนก็จะกดไลค์ผมนะครับ อย่าต้องขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยหรือว่า หนึ่งหมื่นก็ได้หรือว่าหนึ่งแสนหนึ่งพันก็ได้ ปึ๊บปึ๊บโอเค จึ๊บโอเค นั่นไงเส้นชัยอยู่ตรงนั้นอ่ะ ปึ๊บไป อืออือจุดโอเค ลง ลงดิเออโอเค ลงแล้วอือโอ้ยเด้ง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 อุ้ยอือเป็นเป็นโอเคส่งตัวได้อยู่ส่งตัวได้อยู่ท่านผู้ชม ส่งตัวได้ส่งตัวได้ เฮ้ยอึดอึดอึดเข้าตรงนี้เลยอึบมาโอเคปึ๊บเข้าแล้วก็ ลง เย้ เราได้แล้วท่านผู้ชมวู้ฮู้ อืมสามร้อยห้าสิบ โอเค ปึ๊บอืม โอ้เราก็ไปลงไปเฮ้ยเกือบตกโอเคปะ นี่หนึ่ง ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยว ไปเจอกันในอาเขตนะครับ จะดีดนิ้วแล้วนะสาม สอง หนึ่ง ถาดามนี่ก็คืออาเขตนะครับเราดีดนิ้วก็มาเลยโอเค เดี๋ยวเล่นเกมนี้สิ เนี่ยเนี่ยเกมเนี้ยโอเคกดเล่นเลย ปึ๊บ แป๊บนึงนะ เราก็เป็นเอ่อนกโง่ๆนะครับดูสิมันต้องใช้เมาส์นะคะมันมีอุปสรรคเห็นไหม มันเหมือนกล่องมาริโอเลยอะดูสิท่านผู้ชม ดูดิท่านผู้ชมนี่ เหมือนเกมมันเหมือนกล่องใน กล่องมาริโอเลยนะ ช่างเถอะครับมองก็เหมือนมาริโอด้วยโหดูภาพสิเหมือนมาริโอชัดๆจึ๊บโอเค ถือว่าเกมนี้จะทำมาจากมาริโอนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอ้โห easy ว่ะ easy ว่ะทุกคนใช่ไหมท่านผู้ชม โคตร easy ดูสิโดนเราจะได้เงินเยอะแล้วนั่นเนี่ยอึ๊บโอเค มันเอ้ยอันด่านนี้น่าจะยากนะอืมจึ๊บลงเอ้ยกุญแจ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ้าวจึ๊บกูขอกูขอกุญแจ ปึ๊บอยากโอ้โอ้โอ้ คนฉันว่ามันเริ่มยากแล้วอึ๊บ โอเคเก็บกุญแจอึ๊บโอเค รอแล้วอึ๊บโอ้โหโอ้โหมันเริ่มเร็วขึ้น มันเริ่มเร็วขึ้นอ่ะท่านผู้ชมเออจุดจุดจุดโอเคอยู่บนฟ้าโอเคอึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอเคเฮ้ยจุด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 เออเออจุดจุดจุดเออ นั่นแหละโอ้ โอ้โหเออ easy แล้วอ่ะเออ เมื่อกี้ยังบอกไม่ easy เลยโอ้ ตายครับ ไปเล่นเกมใหม่ดูดีกว่าครับ ตุ๊บได้เจ็ดสิบห้าเกม เอ้ยไม่ใช่ได้เจ็ดสิบห้าเหรียญได้แต้มดาวมายี่สิบ ปะไปเจอกันในเกมต่อไปดีกว่า นี่ไงครับคือเกมต่อไป เราเราก็กดเล่นเลย อันนี้เป็นรถแข่งบ้างนะครับ โอเค มาลุ้นกันทุกคนว่าเราจะผ่านไหม อืดโอเคมาทางนี้ โอเคผ่านไป เออเออเออโอเค โอ้ อันนี้บอส อันนี้ลูกน้องนี่ ลูกน้องตัวใหญ่ โอ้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 ยเกือบ ฟึบมา มาทางนี้ โอ้ easy easy ว่ะ easy ว่ะ easy ว่ะ โอเค easy อยู่ easy อาชาอาชาไม่ได้แอมหรอกเออตัวนี้เออโอเค เราได้ เราได้เก้าสิบสี่แล้วโอ้โอเค ฮึบจุ๊บมันสมมติสมมติสมมติโชโชนี่เป็นงี้แล้วแล้วก็ลบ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  โอ้จุ๊บโชโชโชโอเค จุ๊บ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 เอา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 เออเออโอเคเกือบ มันเริ่มยากขึ้นแล้วอ่ะ ดูสิ มันเริ่มยากขึ้น จุ๊บจุ๊บนะโอเค เฮ้ยเดี๋ยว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 เออเดี๋ยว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 เออ game over โอเคเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเอ่อ รีวิวสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ถึงหนึ่งแสนไลค์หรือว่าพันไลค์ก็ได้ โอเค งั้นตอนนี้บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม โอเค ไปละ